อัปเดตข่าวลิซ่ารอบค่ำกันค่ะลิลลี่ คืนนี้แบล็คพิงค์ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงเป็นวันแรกนะคะ เหลืออีก สอง วันเท่านั้นค่ะทุกคนจะสิ้นสุด World Tour แล้วนะคะ วันนี้เมคอัพลิซ่าปากไม่แดงไม่มีแรงเต้นเวอร์ฉ่ำมากเลยนะคะหน้านี้ และในส่วนช่วงที่เรียกเสียงฮือฮามากที่สุด คงหนีไม่พ้นกับชุดโซโล่ของลิซ่าอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ Nike ตะโกนขนาดนี้ค่ะ สมมง partner ของ Nike จริงๆเลยค่ะ ซึ่งชุดของลิซ่านะคะ ดัดแปลงมาจากไอเทมของ Nike ค่ะ รุ่นกาโต้นะคะ โดยเอา ดี เอ็น เอ กีฬานะคะ มาผสมกับแฟชั่นบนเวทีได้อย่างชัดเจนค่ะ ท่อนบนใช้โครงสร้างคล้ายกับ sneaker Nike นะคะ มาทำเป็น crop top ค่ะ เห็นได้จากรูปทรงนะคะ และลายเส้นค่ะ รวมถึงโลโก้สีแดงที่เด่นมากๆเลยค่ะ ซึ่งด้านหลังนะคะ detail เชือกผูกรองเท้าค่ะทำให้ลุคดูสปอร์ตแต่ยังดูเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันค่ะ เพิ่มความรู้สึกดิบเท่และมีmovement เวลาเต้นนะคะ Nike เลือกถูกคนมากเลยค่ะ create แบรนด์กีฬาในมุมมองใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่สนามแข่งขัน ไม่ใช่แค่สนามกีฬานะคะ แต่ขยายไปสู่แฟชั่น ศิลปะ และการแสดงบนเวทีได้ค่ะ ลิซ่ากับสไตลิสต์ทำถึงมากๆเลยนะคะ ซึ่ง setlist ในวันนี้นะคะ ที่ลิซ่าร้องในคอนเสิร์ตเนี่ย เปิดด้วย Thunder ต่อด้วย Lifestyle นะคะ แล้วก็ปิดจบด้วย Rockstar ค่ะ และข่าวต่อมานะคะ ล่าสุดสอนได้อัปเดต ไอ จี นะคะ มีรูปคู่กับลิซ่าด้วยค่ะ ซึ่งทั้งคู่นะคะไปเล่นสโนว์บอร์ดที่ญี่ปุ่นด้วยกันค่ะ ลิซ่าใส่คอลเลคชันใหม่ของ Nike X Shark Mood ด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยต้องให้ Nike กับ Shark Mood เลยนะคะ ลิซ่าโปรโมทให้ฉ่ำๆเลยค่ะสำหรับค่ำนี้นะคะ หนุนก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ